มึงรู้ไหมว่าสาเหตุที่มึงไม่รวยอ่ะมันไม่ได้เป็นเพราะว่ามึงไม่เก่งนะเว้ยแต่มันเป็นเพราะว่ามึงสนใจคนอื่นมากเกินไปต่างหากจะไลฟ์ก็กลัวว่าพูดแล้วดูตลกจะขายของก็กลัวว่าคนอื่นจะมองไม่ดีจะทำธุรกิจก็กลัวว่าเจ๊งแล้วจะอายเขา หลายคนแม่งเอาแต่กลัวสายตาคนอื่นว่าเขาจะมองมึงยังไงแม่งกลัวจนไม่เป็นอันทำอะไรทั้งที่เขาไม่เคยมาจ่ายค่าข้าวให้มึงเลย มึงจำเอาไว้เลยนะคนที่จ่ายค่าข้าวบนโต๊ะอาหารให้มึงอ่ะคือตัวมึงเอง ชีวิตมึงแม่งจะดีกว่านี้เยอะเลยถ้ามึงฟังหัวใจตัวเองมากกว่าปากคนอื่น